โอเคครับ มาที่เทคนิคข้อที่1กันเลย รู้สึกสอนรอบเทคนิคนี่ สอนสนุกกว่าสอนในคอร์สอีก <laughs> โอเค วันหยุดนะครับ มันก็ชิลๆหน่อยวันอาทิตย์ ผมทำงาน6วัน หยุดวันเดียว แล้วผมก็คือตื่น ตีห้าตีสี่ตีสี่ครึ่งนะครับ เพื่อมาทำคอร์สออนไลน์ เสร็จปุ๊บ ผมก็อาบน้ำกินข้าวไปทำงานนะครับ ถึงที่ทำงาน8โมง อยู่ยัน4ทุ่ม เพราะฉะนั้นเวลาเดียวที่ทำคอร์สได้คือช่วงเช้านะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยเทคนิคข้อแรกก็คือ คุณต้องรู้ก่อนว่าวันหนึ่งอ่ะ คุณควรกินเท่าไหร่ นะครับ ก็คือผมจะบอกให้จากตัวอย่างนี้ นะครับ ว่าน้ำหนักขึ้นลงมันเกิดจากอะไร ไขมันหายยังไง โยโย่ยังไง ตอบได้ในคลิปนี้ คลิปเดียว โอเค ก่อนอื่นนะครับ อันนี้คือกิน อันนี้คือร่างกายคุณใช้ในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็เหลือเท่าไหร่ แล้วก็จะรู้ว่าน้ำหนักคุณจะขึ้นหรือจะลง คุณคงเคยได้ยินคำว่า ไม่ควรกินเกิน 2,000 แคลอรี่ คือแคลอรี่เดียวเนี่ยมันคือ ค่าที่คนเรากำหนดขึ้นนะครับ มันชื่อว่า BMR BMR คือ ค่า ที่เป็นระบบเผาผลาญขั้นต่ำสุดของร่างกายเรานะครับ คือตื่นมาหายใจทำงานแค่นี้แค่ตื่นมาหายใจดำรงชีวิตเนี่ยใช้พลังงานแค่นี้ไม่รวม activity นะครับในการออกกำลังกายการทำงานบางคนทำงานแตกต่างกันนะครับ ใช้แรงงาน เป็นนักกีฬาก็ใช้พลังงานมากกว่าคนทำงานออฟฟิศประมาณนั้น อันนั้นคือค่า TDEE ก็คือเป็นค่า BMR ไปบวกกับ activity แต่ BMR ก็คือตื่นมาไม่ทำอะไรเลยไม่แบบแค่ชีวิตประจำวันธรรมดาแค่นี้ร่างกายก็จะใช้วันหนึ่งประมาณนี้นะครับ ที่เขาเป็นค่ากลาง แต่เอาจริงๆผู้หญิงจะประมาณ 1,500 ผู้ชายก็ประมาณ 2,000 1,800 ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่เท่ากันแต่ละคน ซึ่ง ของผม ในคอร์สของผมนะครับ จะสอน เป็นวิธีการ นับโควต้าแทนนะครับ คือไม่ต้องมานั่งจำตัวเลขจำเป็นโควต้า แต่ตัวเลขก็รู้บ้างนิดหน่อยนะครับ เพื่อเวลาใช้ในการกินขนม โอเค กลับมาที่เรื่องนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมีบอก วิธีการดูโควต้าให้ใน หัวข้อต่อไปนะครับ โอเค จะได้ดูคร่าวๆไว้ก่อน โอเคครับ กิน สมมุติว่าคุณกินเข้ามา 2,000 แคลอรี่ ร่างกายคุณใช้ 2,000 ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ น้ำหนักคุณจะไม่ขึ้น เพราะว่าเรากินเท่ากับที่ร่างกายเราใช้นั่นเอง คราวนี้น้ำหนักขึ้นเกิดจากอะไร คุณกินเข้ามา 2,500 ร่างกายคุณใช้ 2,000 ออกกำลังกายไม่ออกเลย ก็เท่ากับว่าบวกขึ้นมา 500 เพราะว่ามันเกินที่คุณใช้นะครับ ร่างกายก็น้ำหนักก็จะขึ้น เพราะว่าคุณกินมากกว่าที่ต้องการ ทำให้น้ำหนักขึ้นนะครับ อันนี้คือเคสที่น้ำหนักขึ้น แล้วส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะโดนพวกพลังงานแฝงเป็นหลัก กะเพราไก่ไข่ดาว จานหนึ่ง 600แคลสมมติกิน3มื้อเลยเท่าไหร่ละ ใครเก่งเลขช่วยผมหน่อย 600 600 600 1,600 7 8 1,800ใช่ไหม แล้วแต่ละมื้อเนี่ยไม่ได้กินกะเพราอย่างเดียว มีน้ำอัดลมด้วยน้ำอัดลมเนี่ยเหมือนกินข้าวกะเพราอีกประมาณครึ่งจาน ถึงจานหนึ่งก็บวกไปอีกสมมุติว่าขวดละ300นะตีว่าครึ่งหนึ่ง300แคล 1,800แล้วตะกี้น้ำอัดลมอีก3แก้วไปเลย 5 6 1,800แล้ว 1,900 2,000 2,100 2,200 3 4 5 6 7 2,700ถ้าแบบว่าคุณกินเกินไป 2,700 แคล700แคลเก็บเป็นไขมันเลยครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นไงมันมีขนมด้วยไงระหว่างวันอ่ะคุณคิดหนึ่งว่าวันหนึ่งคุณกินเท่าไหร่ 3-4 พัน <laughs> แล้วทำไมน้ำหนักมันจะไม่ขึ้นน้ำหนักไขมันโลนึงเนี่ย 7,700 แคล คุณกินแต่ว่าคุณกินเกินวันละพันอาทิตย์หนึ่งคุณขึ้นแล้วโลนึงแปลกไหมไม่แปลก <laughs> รู้นะว่าน้ำหนักขึ้นจากอะไรคราวนี้ต้องรู้ว่าตัวเองอ่ะควรกินเท่าไหร่วันละวันเดี๋ยวผมจะมีบอกให้คร่าวๆครับไม่ต้องกลัวรอหน่อย ต่อไปนะครับ ก็คือน้ำหนักลงเกิดจากอะไรก็คือคุณกินน้อยกว่าคุณใช้นั่นเอง 1,500 คุณกิน 1,500 ร่างกายใช้ 2,000 แล้วไม่ออกกำลังกายเลยนะ น้ำหนักติดลบ500ละก็คือน้ำหนักจะลงแต่ว่าที่ลงเนี่ย ส่วนใหญ่อาจจะเป็น ทั้งกล้ามเนื้อไขมันบ้างนะครับแต่กล้ามเนื้อจะเยอะกว่านะครับ มันอยู่ที่อาหารที่คุณกินด้วยว่าคุณกินอะไรน้ำหนักที่ลงก็จะเป็นไออันที่คุณ ขาดนั่นเอง เช่นถ้าคุณไม่ได้กินเนื้อกล้ามเนื้อคุณจะไปแล้วเพราะว่ากล้ามเนื้อคุณมันเหมือนหมา ถ้าคุณไม่ให้อาหารมันก็ตายแต่ไขมันเนี่ยเหมือนปรสิต ก็คือ มันยังไงอ่ะ มันให้พลังงานคุณมากกว่ามันก็ไม่ใช่ปรสิตนะผมพูดผิดนะก็คือ กล้ามเนื้อใช้พลังงานแต่ไขมันให้พลังงานร่างกายจะชอบ ของคนมาให้ก็เหมือนคนเราต้องชอบคนมาให้เรามากกว่าเราไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบทำเองนะไม่ค่อยชอบหาเองถ้า ผมให้คุณเลยล้านหนึ่งเอาปะเอาดิใช่ไหมใครไม่เอาไม่เอาก็โง่ละไม่โง่นะไม่โง่นะโอเค แต่ถ้าให้คุณไปทำงานหาเงินล้านหนึ่งอ่ะสองอย่างเนี่ยระหว่างเอาไปเลยให้ปุ๊บเอาเลยกับไปทำงานเพื่อแลกอ่ะคุณอยากได้อันไหนก็อยากได้ง่ายๆใช่ไหมเพราะว่าไม่ผิดนะครับเพราะว่าสมองของเราในยุคปัจจุบันเราไม่มีบ้านไม่มีอะไรเราก็อยากได้อยากได้อยากได้มากกว่า นะครับ โอเคคราวนี้ปุ๊บร่างกายก็เลยจะรักไขมันเพราะไขมันมาให้เราให้พลังงานเราซึ่งมึงไม่ถามกูเลย <laughs> กูไม่รักมึงเลยไขมันเนี่ย <laughs> โอเค คราวเนี้ย เราอ่ะต้องให้อาหารกล้ามเนื้อไว้ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนเป็น พนักงานที่ช่วยเราทำงานนะครับ ช่วยเราหาเงิน นั่นเอง เป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยเราทำมาหากินได้ ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่แข็งแกร่งขึ้น รูปร่างดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องรักกล้ามเนื้อไว้ เดี๋ยวผมจะบอกว่าคุณควรกินอะไรเพื่อรักษากล้ามเนื้อนะครับ ใน5เทคนิคนี้ อันนี้เทคนิคแรก โอเค ไปต่อ โอเค ต่อไปเป็น วิธีที่ผมแนะนำก็คือไขมันจะหาย คือคุณต้องกินเท่ากับใช้นะครับ 2,000 กิน 2,000 ใช้ 2,000 แล้วออกกำลังกายเพิ่ม เอาไอ้ตรงออกกำลังกายเนี่ยไปหักไขมันแทน วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เสี่ยงน้อยที่สุดนะครับ ร่างกายคุณจะไม่เสียกล้ามเนื้อเนาะ จะไม่ค่อยเสียกล้ามเนื้อ หรือเสียได้น้อยที่สุด ซึ่งวิธีป้องกันไม่ให้เสีย มากเลยอ่ะ ผมจะสอนให้นะครับ โอเค ต่อไป จะเป็นการโยโย่นะครับ โยโย่เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้น ที่คนส่วนใหญ่ชอบเจอกันก็คือ กินน้อยมากวันละ500แคลร่างกายใช้ 2,000 เนี่ยเท่ากับว่าติดลบแล้ว 1,500 แล้วไปวิ่งต่ออีกออกกำลังกายอีกติดลบอีก500เท่ากับติดลบ 2,000 นะครับ ติดลบ 2,000 ปุ๊บ ก็จะโยโย่น้ำหนักจะลงไวตอนแรกมันยังไม่โยโย่ มันเป็นยุคแบบ กำลังพายุก่อตัวอยู่ใกล้แล้ว พอคุณลดอย่างเงี้ยมันจะลงไวมาก5โล10โลแต่สุดท้ายพอคุณเลิก กินน้อยๆ500แคลเนี่ยมีใครกินได้ตลอดชีวิตบ้างอะ500แคลนี่แม่งกะเพราไก่จานเดียวยังเกินนะครับเอาไข่ดาวออกเอาน้ำมันออก กะเพราไก่ไข่ดาวจานเดียวทั้งวัน อยู่ได้ปะกินได้ตลอดชีวิตปะล่ะถ้าทำได้ก็อาจจะอย่างนั้นอ่ะคุณอย่างนั้นไปสักพักนึงพออายุเริ่มเยอะปุ๊บกล้ามเนื้อหายอีกคุณก็จะไขมันสะสมอ้วนอยู่ดีนะครับ คนส่วนใหญ่ไม่มีใครทำได้นะครับฝืนตัวเองมากๆอดอาหารแต่คนส่วนใหญ่ชอบเพราะว่าเขาขาดความรู้ แล้วก็ไปวิ่งหนักๆโอ้แม่งลงไวมากเลยแต่สุดท้ายแม่งเด้งขึ้นมาหนักกว่าเดิมเพราะว่า ร่างกายเรามันจะต่อสู้ให้น้ำหนักคงที่นะครับเมื่อน้ำหนักลงไป10ปุ๊บมันจะพยายามกู้กลับมาแต่คราวนี้ตอนที่ก่อนลดเนี่ยกล้ามเนื้อคุณมีอยู่แต่พอน้ำหนักที่ลงไปอ่ะกล้ามเนื้อหายพอผ่านคุณก็ลด พอคุณกินเท่าเหมือนแต่ก่อนเลยน้ำหนักคุณก็เด้งขึ้นมานะครับ จาก10โลลงขึ้นมา15โลอะไรเงี้ยเพราะว่าเผาผลาญคุณน้อยลงไงก็ทำให้คุณสะสมไขมันมากขึ้นนั่นเอง เข้าใจนะโยโย่น้ำหนักเท่าเดิมเกิดจากอะไรขึ้นลงแล้วทำยังไงให้ไขมันหายซึ่งอยู่ที่การกินนะครับเดี๋ยวผมจะสอนต่อไปนี่โอเคมา